สวัสดีค่ะทุกคน วันก่อนเนี่ยก็มีน้องคนหนึ่งมาถามค่ะว่า ทำไมวีดีโอคอลกับผู้ชายที่มาคุยกับเขานะคะ มันตรงปกนะคะ แล้วสแกมเมอร์เนี่ยเขาจะโทรคุยกับหนูหรือคะ นะคะพอมีคนมาถามว่าขนาดวีดีโอคอลกันแล้วเนี่ย ยังเจอสแกมเมอร์อีกเหรอ เจอค่ะ นะ ทุกคนจำได้ไหมที่แอดมินเคยเล่าให้ฟังว่าแอดมินเล่น TikTok แล้วก็ไปเจอ ผู้หญิงรูปร่างท้วมๆคนหนึ่งนะคะเขาเคยมาโพสต์นะคะ โพสต์เป็นปีอะว่าเขาเจอผู้ชายคนจีนนะคะ ถึงขั้นที่ว่าจะแต่งงานกับเขา ตั้งชื่อภาษาจีนให้เขานะคะ ล่าสุดที่แอดมินเห็นเขาโพสต์เนี่ยบอกว่า เลิกกันแล้วนะคะ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยบอกว่าเราอยู่กันคนละประเทศนะคะ แต่เท่าที่แอดมินไปไล่ดูนะคะ ประวัติที่เขาลงนะคะสแกมเมอร์ชัดๆนะคะ ภาพที่ผู้ชายคุยกับเขานะคะ ภาพมันกระตุกไม่พอนะคะ บางภาพเนี่ยผู้ชายไม่คุยเลยค่ะ ยิ้มอย่างเดียวนะคะและส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ในรถนะคะ และที่สำคัญคือ ผู้หญิงเขาจะลงคลิปเสียงที่ผู้ชายคุยกับเขานะคะ บางคลิปเนี่ยไม่ใช่เสียงผู้ชายคนนั้นเลยนะคะ จะเป็นเสียงของใครไม่รู้ค่ะ คือโทนเสียงมันต่างกันนะ ที่แอดมินสามารถแยกแยะออกเนี่ย เพราะแอดมินเนี่ย รู้ภาษาจีนค่ะนะที่บ้านเป็นคนจีนนะคะ <laughs> พอเราเห็นลายมือที่ผู้ชายเขียนให้เนี่ย สองชื่อลายมือไม่เหมือนกันเราก็งงแล้วล่ะนะ แล้วอีกอย่างคือเสียงของผู้ชายก็ไม่เหมือนกันอีกนะคะ คือเวลาที่เราหลงรักใครออนไลน์นะคะ เราอย่า แบบ in love คนเดียวนะคะอย่าให้ตัวเองแบบ in love ไปก่อนผู้ชายนะคะ คือเวลาที่แอดมินเห็นผู้หญิงคนนั้นเขาลง TikTok นะคะคือหน้าเขาจะยิ้มบานแบบมีความสุขมากเลยนะคะโทรหาผู้ชายตลอดนะคะ คือไม่ว่าคุณโทรทีไรคุณเจอแต่วิดีโอหรือไม่ก็ คุณอาจจะได้คุยกับเขานะคะ แต่ มันคือสแกมเมอร์นะคะ เพราะว่าบางคลิปผู้หญิงคนนั้นบอกว่า ถึงแม้ว่าฉันจะรู้ว่าคุณติดหนี้สินนะคุณมีหนี้สินคุณมีปัญหาเรื่องธุรกิจอะไรเนี่ย ฉันก็ยอมคบกับคุณนะคะ จุดประสงค์เขาไม่ได้ต้องการให้คุณคบกับเขา เขาต้องการให้คุณเนี่ยเห็นใจเขานะคะ เวลาที่คนจีนเนี่ยเขาพูดว่าเออฉัน เจอปัญหาธุรกิจนะอย่างเงี้ย คือส่วนใหญ่นะผู้หญิงจะยื่นมือเข้าไปช่วยนะ อันนี้แหละคือวัตถุประสงค์ที่เขาบอกคุณนะคะว่าเขาติดหนี้นะคะแต่ สาวไทยของเราอาจจะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ ก็ได้แต่ปลอบใจอย่างเดียวนะ อาจจะไม่มีเงินช่วยเขาด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ก็เลยไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินนะคะ สุดท้ายผู้ชายก็ไปนะคะ แอดมินเคยแจ้งหลายครั้งแล้วค่ะว่าสมัยนี้เนี่ยเทคโนโลยีเราก้าวหน้ามากนะคะ ทุกอย่างสามารถทำได้ค่ะนะ คือส่วนใหญ่เนี่ยสแกมเมอร์ทั่วไปเขาก็จะเปิดวิดีโอมาให้เราดูนะคะ คือเขาจะไม่คุยกับเรา คือไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเขานะคะ จะใช้วิธีเปิดวิดีโอมาคุยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะคุยแบบสั้นๆ ไม่นานนะคะ และบางคนเนี่ยก็จะอ้างว่าคุยภาษากันไม่รู้เรื่องนะคะ แต่เวลาเปิดวิดีโอดูเนี่ย เอ๊ะ มันตรงปกนะ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นสแกมเมอร์นะคะ ให้ตั้งคำถามอย่างนี้นะคะว่า หนึ่ง คุณคุยกับเขาทุกวันไหม วันหนึ่งเนี่ยเกินครึ่งชั่วโมงไหมนะคะ ถ้าแต่ละวันเนี่ยเกินครึ่งชั่วโมงทุกวันนะคะ คุยกันเหมือนคนปกติธรรมดา อันนั้นน่ะอาจจะเป็นคนจริงๆ ได้นะคะ สองก็คือสมัยนี้นะคะ แม้กระทั่งคนที่มาเจอกับคุณแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นสแกมเมอร์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคืออย่าเพิ่งไว้ใจใครนะคะ และอีกอย่างคือเคสของหลายๆ คนที่ถามเข้ามาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือคุยกัน 2-3 วัน แล้วฝรั่งก็จะส่งของมาให้ ส่งเงินมาให้นะคะ ถ้าได้ยินหรือได้รับข้อความที่ฝรั่งบอกว่าจะส่งเงินมาให้ผ่านขนส่งเนี่ย 100% นะคะ สแกมเมอร์หมดนะคะ เพราะว่าคนปกติธรรมดาเนี่ยเขาจะไม่ส่งเงินผ่านขนส่งอยู่แล้วนะคะ ส่งธนาคารไม่ดีกว่าหรือ ใช่ไหม ง่ายมากนะคะ สมัยนี้เนี่ยใครๆ ก็ส่งผ่านธนาคารอยู่ ทำไมต้องไปส่งขนส่งให้มันยุ่งยาก ถูกไหม มันมีพิรุธไง แล้วอีกอย่างเนี่ยคุยกัน 2-3 วัน ใครที่ไหนเขาจะส่งเงินมาให้คุณ ถูกปะ แล้วข้อ 3 นะคะ เราสังเกตดูภาพของเขาต้องไม่กระตุกนะคะ อันนี้แอดมินเคยพูดแล้วนะคะ นะ สี่นะ ที่เห็นล่าสุดเนี่ยเมืองจีนก็คือเขาจะมีคนเนี่ย คือเขาเป็นใครไม่รู้ละนะคะ เขาสามารถใช้แอปนะคะ เปลี่ยนรูปหน้าของเขา ใช้พวกฟิลเตอร์ต่างๆ ค่ะ ให้เขาเนี่ยเปลี่ยนเป็นคนหล่อได้นะคะ หรือถ้าเป็นจะมาหลอกเราว่าเป็นหญิงสาวเนี่ย ก็จะทำให้ตัวเองแบบดูสวยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเสียงนะคะ ไม่ว่าเจ้าตัวเขาจะเป็นเสียงผู้หญิงหรือผู้ชายน่ะ คือแอปตัวนั้นสามารถเปลี่ยนเสียงของเขาได้นะคะ อันนี้ก็ให้ระวังนะคะ แม้กระทั่งคุยกัน แล้วเนี่ย ก็อย่า ถ้ามีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย ก็อย่าเพิ่งโอนไวนะคะ เราไม่จำเป็นต้องโอนไวขนาดนั้นนะคะ แต่เท่าที่ดูมาเมืองไทยเขาคงยังไม่ใช้เทคนิคพวกนี้นะคะ คือค่าครองชีพ คือโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย เมืองไทย รายได้ของคนไทยโดยเฉลี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยสูงมากเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยกลลวงที่เราจะเจอก็จะเป็นแบบพื้นฐานเบสิกง่ายๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วหรือประเทศที่กำลังพัฒนานะคะ แล้วผู้หญิงเนี่ยเขามีเงินอ่ะ พวกนั้นคือก็จะเจออีกแบบหนึ่ง คือบางคนเนี่ยถึงขั้นที่ว่าจะจัดงานแต่งงานกันแล้วนะคะ แล้ววันแต่งงานเนี่ยเจ้าบ่าวหายค่ะ โอเคจ้า ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็ให้ฝากข้อความไว้ใต้โพสต์วิดีโอนี้นะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ